เพิ่นปลูกอีกหลายหุ่นอีกแล้วเด้ บัดนี้ฝนตกมารอบนี้ก็แม่นปลูกข้าวต่อเลยพุ้น หุ่นนี่ก็หลายคักคือเก่า มีมาทุกหุ่น มีอันนี้ก็รุ่นน้อย ทั้งพัดทั้งไปก็รุ่นใหญ่ มาทางนี้ก็แม่นรุ่นหัก พอหัก เห็นนะ เจ้าหักแล้ว มื้อนี้มีออเดอร์มารับฮอดบ้านแล้ว ช่วงสงกรานต์เขาเจ้าก็พอได้ขายอยู่ ข้าวโพดเขาเจ้าปลูกต่อกันเร็ว มันเลยอยากใบแหมแหน่จักหน่อย มานี่แหละจ้า พุ้นน่ะ จอมวุ่นวาย จั่งใดแล่นมานำเบิด ไคอยู่ข้าวโพดเพิ่นใหญ่แล้ว ข้าวโพดน้อยเพิ่นสิไล่เลยล่ะ สิมาเหยียบของเพิ่น ข้าวโพดใหญ่เลยบ่เป็นหยัง พุ้นน่ะ อันนี้รุ่นใหญ่ ซุมนี้รุ่นน้อย มันก็บ่งามดีคือช่วงหน้าหนาวปานใดดอก แต่ว่าก็ดีอยู่ ก็โอเคอยู่ ก็ได้อยู่ ถัดไปทางพุ้นก็แม่นอินทผลัม โอ้ย บ่แม่น ปาล์ม โอ้ยเนาะ สิแม่นเนาะ ปาล์มเพิ่น งามคัก พุ้น ทางนี้ดินดี มันอยู่ใกล้หนองน้ำพร้อม น้ำหลาย น้ำหลาย ทางนี้ดินก็ดี อยู่ใกล้ๆบ้านสวนเกษตรนี่ละ ฝากกันคนละฝั่งหนองน้ำ นี่ ถ้าข้าวโพดรุ่นนี้เก็บแล้วนี่ ก็บ่งามดีคือต้นที่แรกปานใดดอก รุ่นที่แรกมันหน้าหนาวเนาะ งามดีเนาะ รุ่นนี้ก็บ่ปานใด ประมาณนี้แหละจ้ะ ข้าวโพด เข้ามาแล่นมานำบ่อนไปหลีในป่าข้าวโพด ข้าวโพดใหญ่ อันนี้ข้าวโพดอันป่าพอเก็บ อันดอกแหมแล้ว ประมาณนี้แหละจ้ะ ปลูกหลายคักอีหลีเด้ มันปลูกธรรมดาเด้ ปลูกป่าใหญ่เลย แม่นเบิด เอาข้าวโพดออกรุ่นนี้ก็สิแม่นเอาปลูกอันหว่านข้าวต่อพอดี นี่ ป่าข้าวโพดใหญ่ มีป่าพอออก ป่าหนึ่งกำลังสิออกดอกซ้อนกันพอดีละ แล้วก็ได้ขายต่อกันอีกคือเก่านั่นล่ะ งามคักงามเนี่ย ข้าวโพดอันนี้ เพิ่นว่ามันอยากเกิดโรคพะนะ เกิดโรคแหมๆ เพราะว่าปลูกต่อกันเด้ เอารุ่นที่แรกออกแล้วก็ว่าปลูกอันนี้ต่อ มานี่แหละจ้า สิลงไปเบิ่งป่า แต่ว่าก็สูงอยู่เด้ สูงอยู่ งามอยู่ อึ๊บ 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 ไปเลย ฟักก็ใหญ่อยู่ หม่องนี้ฟักใหญ่ดีอยู่ อันนี้อยู่ลงมาทางป่าข้าวโพดละ แรกอยู่เทิงๆป่า อันนี้ดอกมัน มาทางนี้ก็เป็นป่าข้าวโพดน้อย นี่ น้ำบ่คือดอกหม่องนี้ เพราะมันมีหนองน้ำใหญ่ อยู่เบิดปีละ อย่าวุ่นวายเด้อ อย่าวุ่นวายเด้อ ไปกลับบ้านเฮา ข้าวโพดมันงาม